สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube nameframe กันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะบินไปเกาหลีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ย้อนกลับไปดูวันที่เฟรมจัดกระเป๋าเดินทางสักนิดหนึ่งว่าเราจัดกระเป๋าอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปดูค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ วันก่อนบิน2 วันใช่ป่ะคุณพี่
ใช่ แล้วพี่จะบอกว่ากระเป๋าเหมือนจะใหญ่แต่มันเต็มแล้วเนี่ย นี่แค่ชุดวันสุดท้ายนะ
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วกระเป๋าซื้อมาแล้วก็ <laughs> คืออันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าชุดนอนแล้วก็กางเกงซับอันนี้เสื้อในเกงในถุงเท้านะคะ อยู่ล่างสุดเนี่ยเป็นวันแบบหลังๆนี่คือเรียงมาแล้วเป็นเซตๆเลยของเฟรมกับพี่ฟิล์มดูประสิทธิภาพของแซมโซกราบแบบขอร้อง
ไล่
ตอนนี้สภาพก็คือไม่พร้อมถ่ายด้านหน้านะคะ ก็เลยไม่เห็น อย่าบอกนะต้องงัดใบเล็กมาช่วยอะกระเป๋าใบดำที่เคยใช้อะทุกคนก็คือตอนนั้นไปนอนกี่คืนนะ3 คืน 4 วัน 4 วันก็คือกลับเลยวันที่4อะอันเนี้ยมันไปแบบว่าหลายคืนกว่านะทุกคนแค่ไปนู้นก็เห็นแล้วโอ้ยปวดใจว่ะเนี่ยเวลาจัดกระเป๋าอะต้องรู้จักม้วนรู้จักพับแบบเป็นซอกเป็นหลืบนิดนึงเพราะกระเป๋าเนี่ยมันเป็นได้มากกว่านั้นนะคุณพี่ <laughs> มันสามารถเป็นหลืบได้ปะต้องได้ของแซมโซอะตรงนี้มันดันมีอันนี้ด้วยไงน่าจะได้แหละ
แต่กูว่ายับแน่เลยเสื้อผ้าเรา
เดี๋ยวใส่ก็ต้องยับอยู่ดีปะตอนนี้ก็คือเสื้อผ้าก็เหมือนจะเหมือนจะครบแล้วหรือเปล่าอ่ะแต่ช้าแต่ช้าแต่แต่ช้าแต่เฮ้ยอะไรเอ่ยนี่คือถุงยังชีพจ้า ในนี้มีอะไรบ้างคะขอ represent แป๊บหนึ่งได้ไหมคะคุณพี่พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถุงยานะคะ
ดูแลเครียด โทรมาใส่ย่างที่พ่อให้มากาวิชอนอะ
เอามาแล้ว
ใส่แล้ว
อย่างเยอะมาก
ก็คือวิตามินซีแก้แพ้ แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย แก้แพ้ แก้
แอร์เอ็กต่างๆนะคะทุกคนสมุนไพรสารนงสารแหน่มาหมดนะคะเผื่อไว้ยาคลายกล้ามเนื้อก็มีอะทุกคนคิดว่าไงแล้วก็เกาะเอียะดึงกล่องออกแล้วก็เน้นเอาเป็นแผ่นไปเลย <laughs> ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าทริปจากที่เราเคยผ่านมา2 ครั้งอะมันปวดมากนะหลังกับขาปวดแบบมากนอนตื่นขึ้นมาเหมือนจะดีเดินแป๊บเดียว10 นาทีปวด <laughs> เข้าใจคำนี้ไหมทุกคนบอกเลยว่า work มากแปะหลังตอนนั้นคือหายนะคะเช้าวันต่อมาแต่นี้เราจะลองแปะขาตอนยามค่ำคืนดูว่าจะช่วยไหมนะแมสจ้า คือวันหนึ่งกะจะเปลี่ยนกี่ครั้งนะบอกเอานี้คือนับมาแล้วจากวันที่ใช้อู้อันนี้ก็อู้
สอง
คือไปเกาหลีครั้งนี้เนี่ยเราต้องปลอดภัยด้วยเราต้องเหมือนกับ save ตัวเองอะ get ปะอันนี้คืออย่ามาว่าว่าแบบเฮ้ยกลัวขนาดนี้จะไปทำไมอย่าใช้คำนี้เพราะว่าก็กูจะไปแล้วก็จะป้องกันตัวเองให้ดีด้วยนะคะเฮ้ยอันนี้คือยิ่งใหญ่ไปปะพี่อัน4 แพ็คหรอแล้วอันนี้ก็คือเป็นแอลกอฮอล์แพ็คเล็กสำหรับใส่ในกระเป๋าสะพายข้างต่างๆห้องน้ำสาธารณะนะคะเราก็เตรียมไว้ก่อนเลยคือเผื่อไว้ดีกว่าขาดนะคะแล้วก็ต่อไปอย่าลืมเอกสารทุกอย่างอีกชุดหนึ่งเลยอะปริ้นมาไว้นะคะยัดไว้ในกระเป๋าเดินทางนะคะทุกคน
พวกสำเนาพาสปอร์ตด้วยนะ
เผื่อไว้แล้วก็เราเอา ATK ไว้ตรวจค่ะกับโอ้ยใจเย็นๆนะอันนี้ อันนี้ก็คือคิดไว้แล้วคำนวณไว้แล้วว่าจะสามารถเติมได้แล้วก็ฉีดพอ
นวดไปแล้วว่าพอ
แต่ไอพอเนี่ยกระเป๋ารองรับพอหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งจ้ะไม่น้ำหนักเกินเปล่า
40 โลไม่เกินหรอกถ้าเกินเราก็ถือกันไม่ไหวแล้ว
ไม่เราสามารถแบ่งใบเล็กกับพี่ใบเล็กที่เราจะสมมติเอาไปด้วยใบเล็กจะใส่อะไรได้
ใบเล็กก็ใส่พวกนี้ได้ถ้าไม่พอ
ฉันว่าฉันน่าจะลากได้นะ อันนี้คือของแซมโซนะทุกคนเป็นแบบว่าล็อก3ชั้นไม่ซื้อแบบซิปนะคะอย่างที่รู้ๆกันขวดแบบนี้ที่ว่ามี3ขวดแล้วใช่ปะนี่จ้ะจะบอกว่าที่เราพกกันไปนะคะ เพราะว่าถามเพื่อนที่อยู่ที่เกาหลีอ่ะบอกว่าหาแอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์เป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยยากมาก คือไม่สามารถหาได้แบบทั่วไปอ่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าห้องน้ำนะทุกคนก็คือพวกแบบยาสระผมสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยจะใส่ถุงไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนกันในกรณีที่แบบว่าเผื่อมันแบบหกเพราะว่ามีหลายครั้งมากๆที่เปิดมาอีกทีนึงอ้าวแฉะทั่วถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องใส่ไว้นะคะอะไรถึงเครื่อง
อันนี้ต้องโหลดหมดถือเครื่องก็น่าจะนี่ได้
จริงป่ะพวกทิชชู่เปียกเยอะๆอย่างงี้เขาให้ไหม
เปียกได้แต่แอลกอฮอล์ไม่ได้
ฝั่งนู้นปิดผนึกแล้วนะจ๊ะคืออยากจะบอกว่าแน่นมากทิชชู่ยัดไปหมดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายยังไม่หมดเท่านี้จ้าพี่จี้เดี๋ยวต้องมีอะไรเอ่ย
กรอบเครื่องสำอางไดร์เป่าผมที่ดัด
ยัดที่ไหนนะ
เดี๋ยวนี้มันมีกระเป๋าอีกใบนึงไง
ถุงอันนี้ไว้ทำไม
ไว้งอกไงขนม
เผื่อแบบว่าไม่พอแล้ว
จริงๆต้องมาถุงอีกอันนึงนะถุงฮอกไกโดของเราอะ
ล่าสุดใบเล็กงอกมานะคะทุกคนปกติอะ2คนเขาก็จะเอาใบใหญ่ไป2ใบเลยอะไรอย่างงี้นะทุกคนแต่เราอะพยายามยัดทุกอย่างมากแต่สุดท้ายยังไงมันก็ฝืนไปหน่อยอะใบเล็กมันเลยต้องงอกมาแบบนี้นะคะทุกคนคือถึงแม้ว่าเราจะต้องเดินทางขึ้นรถไฟขึ้นรถบัสต่างๆแต่ว่าเรานะคะจะต้องสู้ใจหญิงเอาทิชชู่มาเขาคิดว่าเอาไปขายแหละ มันเอาอะไรไปแทนได้ป่ะแบบหวีไดร์เป่าผมอะไรเงี้ยโฟเฟกนี่ผ่านได้อะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อันนี้นะคะจะเป็นเอกสารที่ปริ้นแยกนะคะของเฟรมมีชุดหนึ่งแล้วก็พี่ฟิล์มมีชุดหนึ่งอย่างชุดหนึ่งที่ปริ้นมาทั้งหมดคือมีอะไรบ้างนะมีแผนทัวร์หนึ่ง
มีแผนทัวร์มีตั๋วเครื่องบิน KETA ผลตรวจโควิด RT-PCR มีโรงแรมมี booking ต่างๆมีรถไฟมีอะไร
ตั๋วเครื่องบินขาไปขากลับความหนาเท่าไหร่ขอดูหน่อย
ก็คือพี่1ชุดเฟรม1ชุดแล้วก็กระเป๋าเดินทาง1ชุด
ของพี่ฟิล์มจะต้องเก็บในนี้แต่ของเฟรมมาเก็บในกระเป๋าสะพายตัวเองได้สิ่งไหนที่เรายังไม่สามารถทำตอนนี้ได้แต่ว่าเรานึกออกอ่ะให้มาจดในโน้ตนะคะแล้วก็เขียนหัวข้อไปเลยว่าแบบอย่าลืมเอาไปเกาหลีคิดอะไรออกให้รีบจดเพราะว่าเดี๋ยวถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะมันจะลืมหมดนะแค่วันต่อไปก็ลืมได้แล้วอะทุกคน get ปะอันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าสะพายหลังของเฟรมนะคะในนี้เนี่ยก็คือมีเอกสารใช่ปะ คือมีแมสอะแล้วก็โหมึงกระเป๋าเด็กปะเนี่ย นี่ขวดเล็กน่ารักมากดูความเล็กของมันมันเล็กมากนะคะของพี่ฟิล์มเนี่ยในกระเป๋ากล้องอ่ะคือจะมี1อันและก็คืออ่ะฝากไว้ที่เฟรม1แล้วก็มีอะไรอีกสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ฉีดช้อนส้อม
แล้วก็มีทิชชู่เปียกทิชชู่แห้ง
กูว่าเกาหลีต้องได้มองละข้างๆโต๊ะต้องได้มองกูละต้องแอบๆหน่อยเขาแบบฉีดอะไรเข้าไปในช้อนวะ นี่ทิชชู มามี่โบโกะแบบทิชชู่เปียกน้ำนะคะอันนี้ทิชชู่แห้ง
แล้วก็พวก
อ๋ออันนี้ให้โชว์นะอันนี้เป็นฉีดนะคะทุกคนโคโพลิสฉีดคอนะคะแล้วก็อันนี้นะถ้าไม่รู้ใครรู้ไหมหรือใครไม่รู้ก็ให้รู้ไว้ว่าอันนี้มันเป็นของนาโซลินนะมันเป็นไว้ที่พ่นจมูกอะซึ่งมันจะเป็นผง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 นี้เนี่ยจะเป็นส่วนผสมแบบว่าพวกสมุนไพรต่างๆเขาบอกว่าสามารถป้องกันพวกไวรัสได้นะเฟรมกับพี่ฟิล์มชอบฉีดก่อนออกจากบ้านอะถึงแม้ว่าเราใส่แมสอะพ่นบีบเข้าไปนะคะเลิศมากเป็นอาวุธป้องกันของเราอยู่พี่ฟิล์มเก็บของพี่ฟิล์มเองใช่ไหมคะไม่ใช่จะมาฝากไว้ตลอดใช่ไหมเดี๋ยวต้องใส่ power bank
ฝากเฟรม มันไม่หนักหรอกนี่พี่ก็กระเป๋ากล้องทั้งใบ
อันนี้คือกระเป๋ากล้องเหมือนกันอันนี้ขวดเล็กเหมือนกันน่ารักมากล็อกได้ด้วยนะ
สเปรย์ แล้วก็ทิชชู่เปียกแล้วก็ทิชชู่เปียกข้างหลังอีกอันหนึ่งแล้วข้างในเอากล้องหนึ่งตัวแล้วก็เลนส์หนึ่งตัว
โอ้ทิชชู่เปียก คนบอกว่ากูไปแล้วทรมานขนาดนี้
เอากูจะไปอ่ะ
กูจะไปเด้อ กระเป๋าใบเล็กนะคะเราก็จะเอาชุดวันแรกนะคะทุกคนมาใส่ในนี้เลยแล้วเราก็มีเป็นพ็อปนะคะทุกวันที่เฟรมจะต้องมีนะคะแบ่งเบาภาระนะคะเดี๋ยวใบใหญ่เนี่ยจะต้องมีกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็ไดร์ที่ดัดผม
ในของผมที่ดัดผม
ใบเล็กเราก็ไม่ใช่แบบซิปเหมือนกันนะทุกคนมีรหัสหมดนะคะเอาเป็นว่าก็จัดคร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคนมันต้องมีอะไรแบบว่ายัดเพิ่มอีกนั่นแหละแต่ก็ประมาณนี้ละกันตอนนี้คือเที่ยงคืนครึ่งนะคะตอนนี้ 1:34 นะคะแล้วก็
แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้ไฟเรา 5 ทุ่มครึ่งแต่ว่าก็เผื่อเวลาเดี๋ยวเราไปแลกเงินอะไรก่อนด้วย
ใช่เพราะว่าเผื่อบัตรแบบใช้ไม่ได้บัตร Travel Card อะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยยังไงดีก็เลยจะไปแลกเพิ่มพี่จะเชื่อเลยว่าวันนี้จะมาสนามบินในลุคแบบเฮ้ยมันหนาวอะพี่จี้
มึงฟังล้อ
นุ่มมากเลยอะไม่ได้ยินเสียงเลย
เพราะเสียงจริงเป็นอย่างนี้
อุ้ย
ไม่ลงอ่ะ
อุ้ยแซมโซแซมโซไม่มีเสียงเลยนะคะเวลาลากพื้นอย่างนี้
เป็นแบบว่าการกระแทกการกระเทือน
ก็คือคนเยอะมากเราก็รู้ไว้แล้วอยู่แล้วแหละว่าตอนนี้คือสนามบินมันเริ่มกลับมาคึกคักตอนนั้นมันมีช่วงที่แบบว่าเปล่าเปลี่ยวเหี่ยวใจอะตอนนี้คือคนเยอะเยอะเลยตอนนี้นะคะเคาน์เตอร์การบินไทยไม่เปิดอยู่ตรง
ใช่
B แล้วแถวอะยาวมากก็กำลังจะไปแลกเงินก่อน อุ๊ยอยากจะบอกว่าโซนด้านล่างสุดตรงนี้นะคะที่เราจะมาแลกเงินนะคือปกติเฟรมมาบ่อยมากเพราะว่าตอนที่เรียนมหาลัยเฟรมต้องไปแอร์พอร์ตเรลลิงค์แล้วนี้ค่ะเรากำลังสับๆไปนะคะทุกคนโอ้โหไม่ได้มาโซนนี้นานจริง ได้มาแล้วนะคะทุกคนแลกเพิ่ม 10,000 บาท rate ซื้อเท่าไหร่นะ 0.028
Travel card ก็ 0.027
แล้วอย่างนี้เวลาจ่ายตังค์เราต้องคิดเป็นไง
ต้องคิดไปเลย 0.028
ตอนนี้นะคะพี่ฟิล์มเขาก็มีการเตรียมเอกสารที่ทางเคาน์เตอร์ไทยอาจจะขอตรวจดูนะคะทุกคนตรวจอะไรบ้างนะ ATK อ่ะพี่
ไม่น่ามีอะไรแต่ว่าก็แยกไว้ของเป็นชุดๆไป
เหรอ แลบที่ตรวจ RT-PCR เหมือนมีปัญหาแล้วแลบเดียวกันกับสองคนบ้าอะไรเอ้าแลบเดียวกันกับเราปะไม่ใช่อ๋อชิบหายเลย <laughs> What happened? What happened?
นี่นะคะยื่นผลให้มาว่าเอาอะไรบ้างนะ
ผลตรวจโควิดกับ K-ETA
อ๋อยัง ของหนักขนาดนี้อยู่25 โล ใช่แล้ว
เยอะมากมือหมดแล้วอย่าเพิ่งนะอันนี้แยกชุดก่อน อยู่นี่
โอเคเช็คอินเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ทางเคาน์เตอร์ขออะไรบ้างนะพี่คือเขาก็แบบว่ายุ่งเนาะ
เสียสมาธิ
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ที่เช็คอินก็คือเขาขอข้อมูล K-ETA ขอวัคซีนพาสปอร์ตแล้วก็ขอผลตรวจ RT-PCR ก็คือเตรียมมาเลย3ใบนี้เมื่อกี้คือคลิปหนีบทุกอย่างไว้ด้วยกันแล้วทำให้แบบโลกมากแบบเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะแล้วดิฉันได้หยิบ2อัน
แล้วเขาก็ถามเลยเนาะว่าแบบว่าปริ้นตั๋วขากลับหรือเปล่า
ปิ้นตั๋วขากลับมาหรือเปล่าใช่เพราะว่าเกาหลีอะขอทุกคน
ที่เห็นปัญหาฝรั่งอะไม่ได้ปริ้นมาก็คือวุ่นวายมากสงสารเขานะคะว่าเขาว่าต้องลงไปปริ้นด้านล่างแล้วก็งงๆว่าจะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกคนนึงปริ้นออกมาแล้วไม่ชัดต้องไปปริ้นใหม่อะไรอย่างนี้เอาเป็นว่าเติมหมึกที่บ้านดีถ้าจะปริ้นนะคะแล้วก็ save ไฟล์ทุกอย่างไว้ในเมลนะคะเผื่อฉุกเฉินเฮ้ยปริ้นไม่ได้ก็อาจจะต้องใส่เมลเพื่อไปแบบไปปริ้นที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนตอนนี้ก็คือว่ากำลังจะเข้าไปด้านในโอ้โหแล้วคนแบบเยอะมากไฟเต็มเลยแน่นเกินไปอ่ะเราซื้อไอ้นี่แล้วนะทุกคนซื้อตั้งแต่แบบว่าวันที่มาตรวจ RT-PCR AS SIM 2 File นะคะซื้อมาก่อนแล้วเพราะว่าวันนั้นนะมันก็เหมือนกับคนน้อยด้วยแหละโอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านใน ไม่ได้มานานมากโมเมนต์ขึ้นอย่างนี้
ตื่นเต้น
แล้วพ่อแม่อ่ะโอ้ยไม่ใยดีแล้วไปเลยตรงนู้นไม่ต้องโบกมืออะไรเลยเพราะว่าไม่เกี่ยวไงไม่ได้จะไปเรียนสนามบินคนก็ถือว่า มีนะคะและตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในนะคะซี
เกรด C8 อันนี้เป็นหัวชื่อ
วิเนี่ยหลุยวิตตุงหลุยวิตตุงมันก็ยังดูเงียบๆแต่เมื่อกี้ดูคึกคักนะด้านนอกอะ เมื่อกี้ลองเข้าไปเช็คราคาของหลุยราคามันจะถูกกว่าลงมาแบบว่าหมื่นกว่าเลยอะทุกคนมันก็เลิศเลยนะแต่ว่าคือจะซื้อได้ก็คือแค่ขาไปอะขากลับจะไม่มีช็อปแล้วจะไม่ผ่านแล้วนะคะแต่เราอะไม่ได้ซื้อเพราะว่าถ้าเราซื้อปุ๊บมันก็จะต้องแบบใช้เลยแล้วก็ตุเลงเบงนองนะคะในการแบกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเมื่อกี้คือรู้สึกว่าแบบว่าคนเยอะใช่ป่ะด้านนอกอะอันนี้คือเข้ามาแล้วมันแบบค่อนข้างที่จะเงียบแต่ก็ดีฉันไม่ชอบคนแบบว่าเยอะๆไงเข้าใจ feel ว่าชอบโล่งๆอย่างเงี้ยทุกคนมันเลิศแป๊บเดียวเท่านั้นเข้ามายังไม่ทันอะไรเลยจะหาซื้อทิชชู่เปียกต่อ
อันนี้แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์อะ
ไม่รู้จะหมดแล้วหรอในกระเป๋ายังมีอีกเป็นแพ็คเลยนะ
แต่ได้เชิญใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ถุงค่ะ
กลัวแต่กลัวโควิดค่ะถุงขาด
เดี๋ยวเรามาลงหลักปักฐานเดี๋ยวแถวโซนนี้นะคะมานั่งกินก่อน เล็กอะกล่องเล็กอะไหนเทซอสฝั่งนู้นดีพี่
รอยสิวเยอะมากทุกคนก็คือไม่ได้แต่งล่าง
อะไรตอนนั้นว่าเนี่ย
อุ้ยกับตันโมเหรอคะ
สภาพนะคะ อันนี้คือที่พ่นจมูกนะทุกคน แล้วเมื่อกี้เรามีการเปลี่ยนแมสใหม่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ คือพกแมสมาเปลี่ยนก่อน สภาพเหมือนแบบติดยา <laughs> แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะพ่นคอด้วยเราทำสัญลักษณ์กันไว้ พ่นคออีกสักหนึ่งก่อนที่จะปิดแมสนะคะพอโพลิต้องเข้าแล้วนะ สภาพโลกลากมากนะคะ อยากให้ดูว่าบริเวณที่เรามาคือไกลจากเกตมาก สภาพที่มาคือไม่มีคนนะจ๊ะ เรื่องวุ่นๆของสาวกลัวโควิด <laughs> กลัวแต่ว่าอยากมาลึกๆล่าสุดนะคะ ป้าแม่บ้านงงแล้วอีสองตัวนี้คือวนเวียนอยู่แถวหน้าห้องส้วมนานมากนะคะ คือห้องน้ำตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้องน้ำที่แบบว่าไม่มีคนเลยไงเราก็เลยเลือกมาเข้าก่อนนะทำอะไรอะ เอาอาวุธออกมาเพิ่ม นะสิ่งนี้ที่เรากำลังจะแปะก็คือที่แปะ
มันต้องออกอะ
เอาออกมันมีกลิ่นบ้าเหรอ
เฮ้ยโอเค
วิหอมเหรอ
work
หอมเลยเหรอวิหนีบตรงไหนอะเนี่ย ไม่ได้ไปถึงเกาหลีหรอกวะ <laughs> แค่สุวรรณภูมิก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ผมบอกไทยเลยกันว่า
สวัสดีค่ะ call center ปรากฏปวดหัวเป็นจะอ้วกแตกขึ้นมาทำไงนะเพราะ
โอกาสการบินไทยตอนนี้ดูยังไงวะเนี่ย
อยู่ไกลด้วยนะส้วมเนี่ย เฮ้ยมันหอมอ่ะ มันง่ายอย่างนี้เลยอ่ะพี่จี้ ตอนนี้ สี่ทุ่มสี่สิบ ไปถึงก็บอดแล้วนะเครื่องออก ห้าทุ่มครึ่ง แบตโทรศัพท์ดิฉันก็จะขิดเร็วๆนี้นะคะ และแล้วก็ได้เวลาขึ้นเครื่องไม่ได้เดินมานานมากความรู้สึกนี้มันคืออะไรคะทุกคน ฉันประหยัดถูกแล้ว เย้ กลิ่นเครื่องบินนะคะกลิ่นเครื่องบิน โอ้ทุกคนก็คือแบบคนเต็มแน่นๆเลยนะคะของเฟรมนั่งอยู่ริมทางเดินใช่ไหมของพี่ฟิล์ม นั่งติดเกาหลีหนึ่งท่านค่ะ
พี่ผู้เสียสละ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวฉันถ่ายคลิปแล้วอาจจะชี้ไปจะตกใจ ของแท้ <laughs> โอเคก็คือแบบว่าเยอะมากเต็มไฟของจริงแค่ตอนนี้ก็รู้สึกอึดอัดกับการใส่แมสเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางกันนะทุกคน
เราดูนะถ้าคุณ nameframe สอนวิธีการนอนบนเครื่องบินที่สะดวกสบายในซีทนี้กดปุ่มข้างๆนี้
โชคดีอ่ะ
เออ ด้านหลังเฟรมไม่มีคน
ด้านหน้าก็ไม่มี
แต่พี่ก็ปรับนะสบายต่างกันไหมคะ
คือดีขึ้นแต่ว่าถ้าแน่นอนไปเรื่อยๆมันก็จะรู้สึกว่าไม่สบายเพราะเคยอะ
อยู่บนเครื่องก็จะรู้สึกปวดปะ
เวลาขึ้นเครื่องอะจะชอบแก๊สเยอะแต่เนี่ยเหมือนแบบกินอิ่มมามากๆแล้วไม่เป็นนะปกติคือท้องไส้ปั่นป่วนมากตลอดเวลาขึ้นเครื่อง
แต่ว่าปกติแล้วว่าบนเครื่องอะจะได้กินตดอบอวนไปหมดเลยนะ
จริงว่าได้กินเลยอะ
แต่ก่อนคือไม่ได้ใส่แมสไงก็คือแบบ
ได้กลิ่นชัดๆไปเลยจ้า
แต่ก็ต้อง
มานี่จ้า อันนี้เมนูอาหารเช้าก่อนเครื่องจะลงนะคะทุกคนก็คือเป็นอะไรคะคุณพี่แนะนำสิ
เป็น scrambled egg แล้วก็มี sausage
พอเห็นอาหารปุ๊บท้องไส้ไม่ค่อยดีเลยทุกคน
ว่ามี
ไม่ชอบอาหารบนเครื่องเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ
Ladies and gentlemen, we have now landed at Incheon International Airport.
เกาหลีเกาใจเกาหลีเกาใจ อันนี้นะคะพอลงจากเครื่องมาปุ๊บก็คือแบบต่อแถวยาวมากทุกคนด้านหลังก็คือยาวอีกพืชนึงคือเขาถามดู คิวโค้ดก่อนเลยนะคะเมื่อมาถึงเราก็ต้องโชว์เอกสารให้เขาดูใครยังไม่ได้กรอก คิวโค้ดมาเนี่ยวุ่นวายเด้อคือควรกรอกก่อนจริงๆแล้วมาปุ๊บเนี่ยถือโชว์เขาก็ไม่รู้ด้านหน้าเนี่ยคือคิวอะไรนะทุกคนยังไม่ใช่ตม.อะแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้ก็นานแล้วอะอันนี้ก็นานแล้วอะคือนี่แค่การบินไทยลำเดียวเนาะออกมาแล้วค่ะทุกคนก็คือเมื่อกี้จากที่เราต่อแถวอยู่ใช่ปะเห็น8คนนะคะที่ถูกส่งเข้าห้องยืน <laughs> โบกมือย่อยๆเรียกกวักมือกวักเลยอะ
ไม่รู้เขาดูจากอะไรเนาะแต่เมื่อกี้ที่คิวโค้ดนั่นก็แบบมีคนที่ฉีดวัคซีน
เฮ้ยคนข้างๆฉันก็นั่นว่ะผู้หญิงคนข้างๆที่หน้าเหมือนอีไมล์อะ
โดนวัคซีน
โดนบอกว่าเกินแล้วคุณต้องกักตัวบอกเข็มที่2คุณต้องฉีดเข็มที่3พูดตม.พูดไทยได้
แล้วทำไงอะ
ไม่รู้เขาพูดเลยว่าเกิน180วันแล้วคุณต้องกักตัวแล้วของเฟรมอะที่ถูกถามก็คือแค่ถามว่ามากี่คนแล้วก็คุณมีประวัติว่าเคยมาเกาหลีแล้วใช่ไหมแบบว่ามาเกาหลี4ครั้งหรออะไรเงี้ย4ครั้งหรอวะสรุปว่า4ครั้งหรอ ของฟิล์มไม่โดนถามเลยนะคะส่วนของเฟรมก็แค่ถามว่าเคยมาเกาหลี4ครั้งใช่ไหมแล้วก็4ครั้งหรออะไรเงี้ยก็แบบแย่ไปก่อนเหมือนกับว่าเขาก็มีประวัติด้วยอะไรเงี้ย
แต่ในใจอยากจะค้านเขาว่า
ก็ใช่หรอฉันน่าจะมามากกว่านี้นะอะไรเงี้ยแต่ก็แย้ไปก่อนนะพอแย้เสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่ามากี่คนฉันบอกว่า two แล้วก็สารแนตอบเองว่า come with my sister หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปสแกนลายนิ้วมือจบออกนะคะประมาณนี้เลยของเฟรมถามไม่เยอะแต่พี่ฟิล์มไม่ถามเลยคงสภาพคงจะดูดีกว่าเฟรมเฟรมอาจจะดูแบบแวนบอยสกอยเกิร์ลนี่สภาพคุณพี่ฟิล์มเขาก็แบบดูดีกว่าหรือเปล่าแต่เปิดมาปุ๊บหน้ากูมีสิวคงแบบ
เหมือนกันเขาก็แบบมีสิวให้แอะ เฮ้ยแต่วัคซีนนี่แบบสำคัญมากนะคือต้องห้ามเกิน180 วันจริงๆ
จริง สู้เขาสู้เขา เราทำได้เราทำได้น้องปกติหรือเปล่าบอกมาล้อปกติ
มาก
น้อง โหเปื้อนเลยอ่ะอันนี้เช็ดดิเพื่อออก มันต้องแบบสะบักสะบอมอย่างนี้หน่อยนะ
เมื่อกี้ที่คิวโค้ดอ่ะเขายืนอยู่ข้างๆพี่แล้วฉันก็ได้ยินคนเกาหลีเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็แบบเขาก็รู้แหละว่ามันคือวัคซีนฉันก็เลยสะเอะไงด้วยความเสือกก็เลยไปถามเขาว่าเขาขอวัคซีนพาสปอร์ตเปล่าคะเขาก็บอกว่าเปล่าค่ะเขาขอวัคซีน เขาขอผลวัคซีน
อ๋อเออ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เขาตรวจให้มาอุ้ย โอ้โหมันอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะพี่มันจะมาองมาอีทมาเอสเวสอะไรกันนะ
Cool.
For two, yes, and then one more here.
Okay. Where from? Okay, where from?
Thailand.
Thailand
Thailand. Bangkok.
นี่นะจ๊ะมาทำอันนี้ที่เราจอง Save to Go มานะนี่ก็เข้าเป็นห้องๆอ่ะทุกคน
คือสามารถจ่าย Travel Card จ่ายได้หมดไม่ว่าจะเป็นบัตร SCB Planet หรือกรุงไทยแบงก์
อันนี้ใช้ได้ตอนนี้ยังใช้ได้ไงแต่มันจะมีบางร้านหรือเปล่าของ SCB ไงแต่ SCB ใช้ได้นะคะทุกคนบัตรตอนนี้กำลังแบบเคลียร์เก็บของก่อนนะคะอันนี้ทุกคนก็คือหลังจากตรวจโควิดตรงนี้ใช่ไหมคุณลุงแท็กซี่อ่ะ <laughs> เขาบอกว่า subway ทางนี้
คือแต่ก่อนเราจะเดินทะลุตรงจากใน
ใช่
airport
แต่นี้คือมันถึงเลยไงมันข้ามมาแล้วอ่ะ นี่คังแทมู นี่ถ่ายบ่อยนะคะล่าสุดก็คืออะไรท่านประธานคังแทมูว่าที่เดินตอนเปิดตัวอย่างงี้ว่า
เออ เออ
เมื่อกี้ที่ตรวจอ่ะก็คือคนละ 80,000 วอนถ้าคูณก็คูณเรท 0.028 ตอนตรวจ RT-PCR เราก็ยื่นใบจองให้เขาเลยนะคะก็เข้าไปด้านในแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าดูอ่ะเนาะเขาก็จะรู้เลยเข้าตุ๊ดๆแล้วจะมีประวัติเราที่จองมาว่าอะไรยังไงนะคะ
ใช่ก็บอกไปเลยว่ากี่คน
ก็ทางในตอนที่เราเก่าออกมาล่าสุดอะแต่ all stop train ฝั่งนู้นแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ใช่เขาก็ใบจองปุ๊บแล้วก็จะมีบอกว่า2คนที่จองมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือด้วยกันได้เลยแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะเขาก็จะให้ใส่อีเมล address เขาก็ถามว่ามีเบอร์โทรศัพท์ที่เกาหลีไหมไม่มี
แล้วก็จ่ายตังก่อนที่จะเข้าไปตรวจ
นี่ปกติเรามาทางนี้
นี่ปกติจะต้องเดินตรงมาจากฝั่งนั้นนะคะตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถไฟค่ะทุกคนก็คือเติมเงินก่อนนะคะกด English ก่อนเลย
Please place the transportation card.
เติมไป 1,400 ก่อนแล้วกัน
เออ
50,000 won.
เฮ้ยทำไมเองไม่ใส่แบงค์ 50,000 เลยอ่ะอ๋อ
มันระบุ
Please wait. Please select arriving station. Charging is complete.
Confirm อ่ะ
If you want the receipt,
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งใบไปค่ะทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาดูคลิปตัวเองบ่อยก็จะจำได้เป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ย อันยองฮาเซโยป่ะ
ตื่นเต้นไปหมดเลยอะ
ดนตรีที่คุ้นเคยทุกคน
เธอเราต้องได้นั่ง
จะบอกว่าคนที่เข้าห้องเย็นนะคะถ่ายก็ได้ออกมานะเฟรมเห็นก็คือเราแค่ตอบตามความเป็นจริงอะเนาะอย่างที่รู้ก็เลยว่าถ้าเราไม่ได้จะมาทำอะไรแบบว่าผิดกฎหมายอย่างเงี้ยตอบไปเลยว่าจุดประสงค์เราที่มาครั้งนี้เพราะอะไรแค่นี้จริงๆก็พูดกันหลายคลิปแล้วอะ
อย่าซีเรียสมากเพราะซีเรียสมากเขามองอยู่เขามองว่าแบบเครียดมากเกินไปกังวลมากเกินไปอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดเข้าห้องเย็น
จริง จริง ไหนพูดดิต้องได้นั่ง
ต้องได้นั่งจ้ะ
ต้องได้นั่งจ้ะ
เฮ้ยเอาจริงๆแค่
เฮสตามแหล่งที่เดิม คนก็คือใช้แอป Naver Map นะคะคือเราจะไปลงที่สถานีเมียงดง เขาก็จะอธิบายมาว่าไงคุณพี่เราจะไปลงที่พักนะคะ
ใช่ก็คือจาก Terminal 1 station ใช่ปะนั่งไป52นาทีก็เดินต่ออีก6นาทีแล้วก็ไปฮงอีกไปเปลี่ยนสายที่ฮงอีก University Station
6 นาทีไม่ใช่เหี้ยนั่นนึกดิในสถานีเดินกันแบบลากเลือดอะ
แล้วก็นั่งอีก11นาทีแล้วก็เดินต่อแล้วก็ถึงที่พัก
열 차가 곧 출발합니다.
จี๊ดว่ะ คนแบบว่าเอาเมอร์ซึ่งมากเราก็เลยจะปล่อยให้เขานะคะขึ้นไปกันก่อนเนาะทุกคนเราจะเป็นการถ่ายเหมือนกับว่าต่ำๆนิดนึงนะเราจะไม่ยอมให้เห็นหน้าคนนะเพราะว่าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะทุกคนเกาหลีเขาเคร่ง บรรยากาศนะคะตอนนี้เป็นชั่วโมงทำงานนะพี่เนาะเพราะว่าวันนี้วันทำงานอะเราจะไปลายสองนะทุกคนก็เรียกได้ว่าขวักไขว่เวอร์เวอร์ เดินในสถานีเปลี่ยนสายรถไฟอะ6 นาทีใช่ป่ะพี่โอ้ยจะตุยเย่นะคะปวดท้องด้วยตอนนี้ปวดท้องอะไร
ไม่เพราะใส่หน้ากาก ที่บอกเลยที่ปวดตั้งแต่อยู่บนเครื่องตอนเครื่องจะ land อะ
อันนี้คือดิฉันต้องอดกลั้นใจมากทุกคนก็รอรถไฟอยู่นะคะเอาเป็นว่าเหนื่อยอะเหนื่อยเดินตอนนี้แล้วปวดไงมันมีภาระต้องปวดอยู่เนี่ย คุณยายน่ารักมาก คุณยาย so cute
From Japan?
No, Thailand.
Thailand?
Yeah.
We call Thailand Taegu. I've been to your country.
อ่ะ
Some island, Peppo,
ภูเก็ต
Phuket.
Do you like it?
Yeah. Long time ago, when I was just 61 years old.
ล่าสุดค่ะคุณยายนะคะจะพาไปดูรอบเมงดงแต่ดิฉันมีจุดมุ่งหมายไงคะคุณยาย คุณยายแล้วคุณยายพาไปถูกนะมึง
Follow me. This area, Myeongdong.
โอเค ถูกไหมเนี่ยฟิล์มแล้วคุณยาไปถูกด้วยอ่ะ
Exit number 5 คือเราอะเงื้องะเพราะว่าจะหาลิฟต์ครั้งเนี้ยเราจะไม่ขึ้นบันไดแล้วเราจะไม่ยกกระเป๋ามันหนัก
ใช่ เพราะว่า ใช่อยู่หลังพังนะทุกคนตอนนั้นกลับไปกระดอกกระเดียเลยนะ
ใช่ก็เลยหาลิฟต์เงื้องะอยู่คุณยายเดินมาแล้วก็แบบว่ามานี่มานี่เดี๋ยวจะพาไปมานี่มานี่
ไปเมียงดงใช่ไหมรู้เลยนะว่าหน้าอย่างนี้เมียงดง
เออ พูดเก่งมากใช่เพราะเขาเหมือนแบบพวกแบบเหมือนนักเรียนแลกเปลี่ยนไปประเทศนู้นไปประเทศนี้อ่ะ
ฉันว่าคุณยายอ่ะต้องมีแบบว่าพื้นฐานที่ต้องเลิศอ่ะต้องเลิศอ่ะคือดิฉันยังพูดอังกฤษไม่เก่งเท่ายายแกน่ารักมากดีมากนะคะคุณยาย nice สุดๆเลยทุกคนเดี๋ยวไปโรงแรมก่อนนะโหสภาพกระดอกกระดวยมากค่ะทุกคนแล้วอากาศถือว่า เย็นนะคะในรถไฟอ่ะร้อนเลยอ่ะอันนี้อากาศแบบเย็นสบายนั่นไงโรงแรมเบลเลอร์เลยอ่ะเลข28อ่ะทุกคนเห็นปะ โอ้โหโฮเทลเดลูน่าป่ะวะเนี่ย บอกไม่ให้เช็คอินนะพีคเลยมึงอุ้ยโฮเทลเดลูน่ามากมึง โอ้ทุกคนเมื่อกี้กว่าจะแบบเช็คอินได้เนาะ
คือจริงๆแล้วมีชาร์จแต่ว่าชาร์จจริงๆเขาก็ไม่อยากชาร์จคือถ้าไม่ชาร์จห้องก็เต็มอยู่ดีก็เลยต้อง
ขอเยอะอะ
up
โอเคมันชาร์จทั้งหมดเดี๋ยวค่อยไปพูดในห้องแล้วกันว่ากูหนักเหลือเกินนี่กูอยู่โฮเทลเดลูน่าป่ะเนี่ย ติดหนูติด ก็จะแตก
มึงก็ไปเอากับอีกอันนึงมาก่อน
โอเคทุกคนเข้ามาที่ห้องพักแล้วนะคะก็คือโรงแรมนี้ชื่อว่า Hotel 28 เมียงดงนะทุกคนย่านใจกลางเมียงดงเลยนะคะที่เลือกโรงแรมนี้นะคะทุกคนเพราะว่าพี่ฟิล์มเขาก็เหมือนกับว่าไปดูพวกรีวิวมาด้วยนะคะเรื่องความแบบสะอาดอะไรเงี้ยคือตอนนี้มาช่วงโควิดเราก็อยากได้แบบว่าคนที่คอมเมนต์แล้วก็รีวิวว่าโรงแรมสะอาดจัดการดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็คืออันเนี้ยเรามา early check in ปกติเขาจะให้เช็คอินตอนประมาณช่วงแบบบ่าย 3 โมงแต่เนี่ยพอมาก่อนอะคือพนักงานดีมากเอางี้เขาแบบว่า nice คุยดีพูดภาษาอังกฤษแล้วก็เหมือนกับเขาก็ไม่อยากจะชาร์จเราอะทุกคนเข้าใจป่ะถ้าเรามา early อะ
คือ up ห้องเพิ่มห้องที่เราจองมามันไม่ว่างเขาก็เลยบอกว่างั้นคุณต้องจ่ายเพิ่มแต่ว่าจะไม่ชาร์จในการแบบว่าเอ้ยเช็คอินก็คือจ่ายแค่เพิ่ม up ห้องขึ้นมาแค่400 บาท
อ๋อสรุปก็ไม่ได้เพิ่ม
ใช่แค่ up เพิ่มแต่ว่าไม่ได้จ่ายค่าเอ้ยเช็คอินเพราะว่าห้องมันว่างอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากจะชาร์จเรา
อ๋อ ดีมากทุกคนเนี่ย
มีเครื่องฟอกอากาศ
มีเครื่องฟอกอากาศนะคะก็จะมีขอไอ้นี่ด้วยนะขอ Q code ขอผลตรวจ RT-PCR ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอผลตรวจ RT-PCR ที่เกาหลีให้ส่งไปทางเมลอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องอาบน้ำแต่งหน้าเพื่อจะลงไปแต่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  ตอนนี้คือเก็บท้องไส้ฉันเนี่ยที่ข้าศึกบุกอะมาเพื่อห้องน้ำเลยนะ ห้องตกคืนละเท่าไหร่นะจำไม่ได้แต่ว่าห้องนี้นะคะ ตกคืนละประมาณแบบ 3,000 กว่าบาทเรานอนคืนเดียวนะคะดีอะทุกคนเอาว่าดูสะอาดดูดีไซน์ทันสมัยชอบเลิศนี่ไม่กล้าถอดแมสเพราะอะไรรู้ปะถอดมาหน้าสดเป็น feel นี้จ้ะผล RT-PCR เพิ่งออกเลยนะคะ เซตนี้คือพนักงาน YG นี่ไงวันเกิดโยชิที่ผ่านมานะคะวันที่ 15 ใครจะกล้าใช้ ถ้าเราเอาอันใหญ่จะเอากลับยังไง ดูใครออกมา เฮ้ยใครออกมาจะตึกใครก่อน By I saw you ที่แจฮยอกแล้วก็อาซาฮีนะคะ มาถ่ายรูปกัน คุยกับลุงไม่รู้เรื่องด้วย คืนตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยลุ้นว่าพี่ฟิล์มแกจะแบกมายังไง เป็นมาม่าสองถ้วยแล้วพี่ฟิล์มจะแบกไงวะ ยังไงนะ มันเกิดอะไรขึ้น